เฮ้ยเจ้าหนูตรงนี้มีของเล่นนะ เฮ้ยหนูเข้ามานี่เซ
มาแล้วครับผมร้านค้าแห่งความมืด ตำนานมือปราบพยศ เชโด ชุดคาวบอยหลอกเด็ก โดยกิจกรรมนี้นะครับผมน้องๆก็ต้องกดลุ้นรับเปอร์เซ็นต์เว้ยไป กดหยุดด้วยนะครับผมหยุด 1,000% 68 ก็ยังดีครับผม ไหนดูซิข้างในมีอะไรให้ซื้อบ้าง บัตรปืนต้องเอานะบัตรปืนต้องเอาไว้เลยนะครับผม
Okay.
คือเราต้องซื้อของให้เพชรมันเกินจำนวนนี้นะครับผมเราถึงจะปลดล็อกซื้อชุดด้วย น้องๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับคือแบบว่ากิจกรรมนี้มันก็มาบ่อยแล้วอ่ะ มาไหนดูซิชุดคาวบอยหญิงครับผมเชโด เฮ้ย ก็ชุดคาวบอยนะครับ เฮ้ยได้มา5ชิ้นนะครับผมเอาเรื่องนะ เฮนูคามานี่สิเชดก็เท่อยู่นะ ได้ของมา5ชิ้นเหมือนกันครับผม นี่นะครับผมพอแต่งออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เลยทุกคนดูดิครับหน้ากากมันอะ พี่ว่าค่อนข้างสวยนะครับผมตาสีเหลือง แล้วก็เป็นหน้ากากอะไรอะหัวกันโหลกครับผมนะดูหน้าเกรงขามดีนะครับผม แต่ว่ารอบๆชุดก็จะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าคลาสสิกเลยคาวบอยนะครับผม
Okay.
คาวบอยปีศาจ ส่วนชุดผู้หญิงเนี่ยพี่ว่าคลาสสิกเหมือนกันครับผมก็คือเป็นคาวบอยเลยนะอันนี้เหมือนในหนังเลยนะครับผมมีผ้าคลุม มีแบบว่ารองเท้าหนังอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวพี่จะใส่ไปดวลหัว 1-1 นะครับผมปืน M500 ฉบับคาวบอยอ่ะ เดี๋ยวน้องไปดูกันนะครับว่าใส่แล้วจะยิงหัวคมหรือเปล่าไอชุดคาวบอยอ่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาดวลปืนแบบวิถีคาวบอยอะครับน้องๆคือแบบแลกกันนัดต่อนัดอะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ก็แบบไอ้กูตกน้ำ พี่จะทำการประลองดวลหัวกับพี่ปาวานะครับผมแล้วก็พี่ฮอนลอนนอยเป็นกรรมการนะฝากไปกดติดตามพี่เขาด้วย
Okay.
อ่ะไอฮอยลอนนอนนับเลย
Three, two, one, let's
ดวลกันนัดต่อนัดแตก <coughs> ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับ มาคนต่อไปเชิญ
Three, two, one, let's go.
ยิงกันให้ตายครับผมแต่ต้องลากหัวนะ
Okay.
พลาดแล้วพลาดเลยพลาดแล้วพลาดเลยยิงกันให้ตายโดนหัวนะ ไม่ต้องรีบเล่นไม่ต้องรีบเล่นยืนแบบลูกผู้ชาย หัวนี่เรียบร้อยครับผม
กรรมการพารา
<coughs> ใครชนะหรอครับกรรมการ
ลักกี้คามุยอีกแล้วนะคะ
เย้ลักกี้กามุยฮูฮู ฮู เอากรรมการมาดวลกันหน่อยดิมาไหนๆก็เข้ามาเล่นแล้ว
Okay.
เดี๋ยวผมนับเองรอบเนี้ย โอเคนะจะนับถึง3นะ8เฮ้ยโกงอ่ะ เฮ้ยเอ้ย
<laughs>
พี่บอกพี่จะนับ3อะครับพี่นับ8แล้วยิงได้ไงอะโอ้ มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วการ1-1ยืนดึงหัวมันไม่ใช่ step พี่อะครับ step พี่มันต้องเป็น step แบบ step ความพริ้วอะโชว์ความพริ้วความคมไว้วงไว้บอลเล่นอะ มาเลยมาเลยตานี้จุกยิงดีกว่าทุกคน ไม่งั้นน่าจะแพ้ครับผม เขามากันเยอะเกินนะ เดี๋ยวพี่จะมารีวิวชุดคาวบอยละกันนะผมนะ กิ่งก้านก็สวยดีนะครับชุดนี้นะครับนี่ไงล่ะเฮ้ยเวอร์เกิน เวอร์เกินชุดคาวบอยมันเวอร์เกิน พี่ว่า M500 มันต้องค่อยๆดึงครับผม มันไม่เหมือน Desert นะ
Okay.
ถ้า Desert มันจะดึงง่ายกว่านะครับ ก็หล่อเท่ดีนะ เฮดูเข้ามานี่สิ <laughs> ไปไหมเพื่อนไปดู <laughs> อะไรในพุ่มไม้ไหมเพื่อน ไปดูเปล่า มาเด้ลักกี้คามุย ไป ไม่พี่ไม่ค่อยได้เล่น M500 ด้วยดิประเด็นวงมาแล้วครับผมเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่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  มาเลยน้องชาย ปืนนี้มันเป็นปืนคาวบอยด้วยไงพี่ก็ต้องเอามาเล่นนะครับผมเพราะว่ามันจะได้แบบเข้าธีมอะไรเงี้ย ดึงได้ดึงยากนิดนึงแต่ก็โอเคครับผม มาดวลกันเลยลูกผู้ชายดวลกัน ไม่เราก็นายเพื่อน อย่า ตายครับผมโดนหัวเข้าหัวทุกเม็ดเมื่อกี้ มาเลย คาวบอยคาวบอยหลอกเด็ก ทำไมคาวบอยต้องหลอกเด็กไปดูตรงต้นไม้ด้วยครับผมใครรู้ก็พิมพ์บอกพี่หน่อยนะ นี่ไงได้อยู่นะ ต้องยิงบ่อยๆครับผมมันจึงจะรู้น้ำหนัก งงไปไหนงง หัวเฮ้ย พุ่มไม้คาวบอยหลอกเด็ก พยายามยืนนิ่งๆนะผมแลกกันไปเลยแบบ นี่ไงล่ะระยะจูบ เหลือตัวเดียว เฮนูเข้ามานี่สินี่ไงล่ะ เริ่มเป็นละเริ่มมาละไอ้หนุ่มคาวบอยเริ่มมาละ โดยรวมแล้วเนี่ยก็ชุดนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมทุกคนพี่คิดว่าถ้ามีเอฟเฟกต์สักนิดนึงเนี่ยน่าจะเท่กว่านี้นะครับหัว
Okay.
แต่ก็แบบว่า ก็คาวบอยผีอะครับรู้จักกระเป๋า นี่ไงล่ะแม่สาวน้อยไปในพุ่มไม้หรือเปล่าไปดูอะไรในพุ่มไม้หรือเปล่า เฮ้ย มันนัวไปปะเนี่ยมันนัวไปปะเนี่ย นี่ไงล่ะได้อยู่เหลือตัวเดียวครับผม เพื่อนพี่ก็แบบว่าดึงหัวกันไม่ค่อยคมนะครับพี่ก็เลยดูโหดดูตึงเป็นธรรมดาเรียบร้อยครับผม นึกว่าจะเจ๋ง แล้วฉันจะพาเธอไปสวรรค์เฮ้ยเวอร์เกิน คาวบอยหลอกเด็ก โหทุกคนไม่ยิงหัวคมเกินว่ะนี่ไงล่ะเฮ้ยไฮไลท์ อายุเพิ่ม นัวหน่อยละกัน นัวนี่ไงผมมอฮอมันเวอร์เกินไป M500 โนหนึ่งรถไฟบ๊อบวันนี้มาแล้ว นี่ไงล่ะผมว่าผมบรรลุวิชา M500 แล้วอะครับคือเมื่อกี้เอาตรงนะพี่นั่งสมาธิยิงนะครับ กำลังเข้ายานชานที่98หลังๆมามันเริ่มหลอนๆไงไม่รู้เฮ้ย รถไฟบ๊อบวันนี้มาแล้ว เฮ้ยโหเวอร์เกินเวอร์เกินยาฮูปั๊มยาแป๊บ
คุณประจำการมา
Okay.
มาดิมาดิมา ยงชุน
แปลงร่างเนี่ย
ยงชุน มาดิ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  นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะผมบรรลุแล้ว M500 อ่ะ อามิตาพุทธ มาเลย M500 ต้องยืนยิงนิ่งๆนะครับน้องๆอันนี้สาระนะ หลังจากที่พี่เล่นมาประมาณ 1,000 ล้านตานะครับพี่ก็บรรลุนะครับผม เฮ้ย รถไฟบ๊อบวันนี้มาแล้ว แล้วน้องๆก็ต้องร้องเพลงนี้ด้วยนะครับเวลายิงอ่ะ มันเป็นเพลงแบบปลุกความคมในตัวเองเว้ย รถไฟบ๊อบ <laughs> นี่ไงเห็นไหม ต้องระยะประมาณนี้ครับผมมาเลยน้องชายวับหายตัว งงไปไหนงงหาไม่เจอถึงกับต้องแบบ ไปแจ้งเจมอะครับลักกี้คาเมลหายตัวได้ มาดีน้องชาย คาร์บอย โอ้
กลางเลย
อ่าฮะติดแอคหน่อยไม่ได้เลยขอแอคอีกสักรอบนึงเมื่อกี้พี่จะแอคท่านี้นะครับน้องๆหัว มาเลยน้องชายโอ้ยจูก็ผมจุก เฮ้ย พี่โดนลุม8-1นะพี่ก็ต้องหลบจุกเล่นเป็นธรรมดาครับผม รถไฟบ๊อบวันนี้มาแล้ว เมื่อไหร่กูจะเลิกร้องเพลงนี้วะเนี่ย มาดิน้องชายเฮ้ย คาร์บอยหยงชุนเนี่ยเหรอ เอ้ยหัวหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ว้าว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  ไม่ไงล่ะ ไปปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนตึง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 ตีนี้ตึงตีนี้ตึง ถ้าพี่อยากเอาชนะได้พี่บอกเลยพี่บรรลุนะครับเวลาพี่เล่นใน stream น้องๆก็รอดูเลยแล้วกันหัวทุกตัวหัวทุกดอก เลยตัวตึงมาเลยตัวตึงตัวเดียวว่ะเอางงงงไปไหนงง มาเลยน้องชาย โอ้โหทุกคนวงเริ่มมาแล้วว่า รถไฟบ๊อบวันนี้มาแล้ว รถไฟบ๊อบทำอะไรสักอย่างสิ ไม่เงยเอาไปไหนอะเอาเฮ้ย โอ้มันหนีอะครับมันหวั่นไหวมันตายวงทุกคน โอ้ สงสัยกลัวรถไฟบ๊อบหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ครับผมชุดรถไฟบ๊อบ <laughs> ชุดรถไฟบ๊อบอุ้ยไม่ใช่นะครับชุดคาวบอยนะครับน้องๆ โอเคครับผมฝากไปกดติดตามช่องพี่ฮอนลอนน้อยแล้วก็ช่องพี่ปาวานด้วยถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
ฝากติดตามช่องพี่ฮอนละนอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ